สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวนะครับ รัสเซียกับยูเครนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับของสงครามนะครับ แต่ Bitcoin ก็ ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าลงย่อลงมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ 3,800 เอ้ย 38,000 ถึง 39,000 นะครับทำให้ราคา รายได้ยังไม่ค่อยสูงนักนะครับ แต่ราคาเครื่องตอนนี้ก็กำลังดีนะ ก็เหมาะกับการซื้อนะครับ เก็บไว้นะครับ ช่วง ขึ้นก็จะทำให้ทำกำไรได้สูงนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าราคา Bitcoin จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นช่วงนี้นะครับเรามาดูตัวของ ข่าวนะครับรัสเซียยูเครนกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ ก็หนึ่งนะครับก็คือ ชาวตะวันตก EU นะครับ ออกแถลงการณ์นะครับว่า ห้ามอย่าเข้าไปร่วมนะครับศึกระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ อาจจะส่ง ผลให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้นะครับ แล้วก็เจรจารอบที่ 4 นะครับ ก็ยังไม่มีข้อยุตินะครับ ที่จะจบสงครามครั้งนี้ได้นะครับ สามผู้นำ EU นะครับ เยือนกรุงเคียฟนะครับ แสดงพลังหนุนยูเครนนะครับ แล้วก็ รัสเซียก็ยังถล่มต่อไปนะครับ เขาบอกว่าคำสั่งนะครับ คำสั่งนะถล่มยูเครนนะครับ ก็ เป็นอุปสรรคต่อไมตรีของชาวยูเครนและ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ รัสเซียเนี่ยก็ได้เดินหน้านะครับ ใช้ตัวของ เครื่องบินไร้คนขับนะครับ หรือโดรนนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ดีกว่าของยูเครนนะ เข้าถล่มกรุงเคียฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าถล่มเมืองหลวงนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ต้องดูนะครับว่าสงครามนี้จะจบยังไงนะครับ เจรจาแล้วเจรจาอีกไม่มีจบข้อยุตินะครับ ก็อาจจะทำให้ช่วงนี้เริ่มมีการสวิงของทองคำแล้วก็บิตคอยน์นะครับ ในหลายทิศทางที่มองได้หลายอย่างว่าใกล้จบ หรือยังไม่จบอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็อัปเดตข่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สนใจเครื่องไหนนะครับ inbox มาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับราคาเดิม เราก็เลยยังไม่ได้อัปเดตกันนะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ